พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้ผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมสำนึกเสมอครับว่าผมเกิดมาเป็นข้าของแผ่นดิน ต้อง สนองคุณแผ่นดิน และผมสำนึกมาตลอดว่าแผ่นดินไทยของเรานั้นร่มเย็นเป็นสุขตลอดมาก็ด้วยพระบารมี วงเล็บ ร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา วงเล็บจนกระทั่งผมเริ่มเป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ผมยืนตรงนี้ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมขอยืนยัน ว่ารัฐบาลที่ผมเป็นผู้นำนั้น จะปกป้องสถาบันกษัตริย์และจะเทิดทูนสถาบันนี้ มิให้ผู้ใดทำให้สถาบันนี้ไม่อยู่เหนือความขัดแย้งทางการเมืองด้วยประการทั้งปวงโกหกข้อที่หนึ่ง รัฐบาลชุดนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่สามารถเอาผิด หรือปราบปรามกระบวนการล้มเจ้าได้ ใช่ไม่ใช่พี่น้อง ให้สัมภาษณ์สะเท่ ว่ามีขบวนการล้มเจ้าคนไหนมั่งออกประกาศตามสื่อมวลชนจำได้หรือเปล่าพี่น้อง แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีวันนี้เงียบหายไปกับสายสายลม เขาใช้เงินภาษีอากรของราษฎรไปจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังการกระทำที่เป็นอันตรายต่อสถาบันในเจ็ดสิบห้าจังหวัด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขบวนการนี้ก็ยังมีอยู่ การชุมนุมของเสื้อแดงก็ยังมีการจับจ้วงตลอดเวลา เขานั่งเฉย วันที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ ถูกพวกเสื้อแดงถูกจตุพรพรหมพันธ์ถูกหลายต่อหลายฝ่าย ไปใช้วาจาหยาบคายก้าวร้าว รุกรานคนซึ่งเป็นรัฐบุรุษของประเทศ พลเอกคนที่บ้านพลเอกเปรมถามนายกอภิสิทธิ์ว่า เรื่องนี้จะแก้ไขกันยังไง นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะ เขาถามในฐานะที่พลเอกเปรมท่านเป็นประธานองคมนตรี เมื่อพวกนี้มาโจมตีประธานองคมนตรีก็เท่ากับตีชิ่งไปจับจ้วงสถาบันกษัตริย์ นาย นายอภิสิทธิ์ตอบง่ายๆบอกต้องไปดำเนินการทางกฎหมายฟ้องร้องเอาเองครับ นี่คือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะฮะ ผมขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้ ผมทราบดีครับว่าสถาบันบ้านเมืองในขณะนี้ไม่ปกติ เป็นสถานการณ์ที่วิกฤตและพี่น้องประชาชนคนไทยมีความทุกข์ แต่ผมถือว่าผมเป็นนักการเมืองในวิถีทางประชาธิปไตยผมเป็นอาสาสมัครและผมไม่มีสิทธิ์ และผมไม่มีสิทธิ์ที่จะหนีปัญหาหรือปฏิเสธความรับผิดชอบ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เป็นคนใส่ตีนสุนัขวิ่งหนีปัญหาตลอด และก็ ไม่เคยรับผิดชอบเลยแม้แต่เรื่องเดียว ทำเป็นอยู่อย่างเดียวคือตั้งกรรมการ เหมือนกรณีเสียดินแดนล่าสุดก็บอกรอให้ประชุมก่อนแล้วดูผลของที่ประชุม เป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าตัดสินใจใดๆทั้ง